กินคู่มือเนี่ย กินคู่มือเนี่ยมันเหมือนเนี่ย คักขนาดด้วย ยาออกเราก็มี เออ ได้ตากแดดไว้ได้เขาใส่ไข่ผู้อื่นเขากินไป นี่ตัวนี้ เออแต่เอาตัวนี้ใส่กินหลายบ่ได้บ่บ่บ่ให้กินหลาย กินแค่หน่อยๆเอา อัน เอาน้ำบัตรไปไงไปน้ำแน่ก็ดีเอาน้ำบัตรมาแน่ละ อืม นี่นี่กับแมน อันเดียวกันเดียวกัน เออ เอาน้ำบัตรมาแน่ละนั่งเที่ยวบัตรหาอยาก มีผู้อยากเลิกน้ำ เอามันก็เศร้าได้ วันนี้ก็แล้วเนาะเอากินยาพอยังตัวนั้นใช้เราเนี่ยเอาน้ำบัตรให้เบิ่ง เศร้าเลย เศร้าได้โดน เศร้าได้โดนพอเศร้าได้โดนต่อไปก็ฝึกกินไหมเนาะกันไปกินเออ อ่า ไปพุ่น
น้ำฮ้อนสิบบาทไปไปกินแก้ปวดแอวได้น่ะ
ใครอยากกินฮ้อนๆเนี่ยบ่ต้องเป่าก็ได้ <laughs> เออ แก้หนาวได้แก้หนาวได้ เบิ่งมือมืออื่นนี่ไปต้มกินโลด ไปต้มกินบาดนี่เทียที่เทียที่ฮอดงานเลิกกันบ่จังมาเอาไหมโอ้ยดีหลายมาเลยมันหูจักอยู่ดอกจังมาเอาอีก เออ แมนเออ อาศัย ขางไฟตะกอนมันจังบ่ขิว ปิ้งไฟก่อน จังมาใส่หม้อต้มเอออ่ะเอานี่เอา เอานี่ ครับผมครับผม
แซ่บอยู่เด้
อ้าวนี่ใส่
กินง่ายอยู่
ใส่โอ้
ซื้อยาเพิ่นนะ
ใส่ใส่น้ำบัตรเขาได้ละ เอาน้ำบัตรมาเนี่ยดู
เพิ่นก็ใส่ยาหวานนำมัน
เอาน้ำบัตรมาดู
กินมาเลี้ยง
เออ
ใส่ยาหวานนี่มันหวานนี่ เอายาหวานใส่
ไอ้หวานแดงก็พอเออหวานแดง บ่มีเลย เออเอามามาเอามาพี่เอามาพี่ เออ เจ้าใส่เหรอ เจ้าได้เอามาแล้วบ่ เออนั่นน้ำบัตรเอามาพี่น้ำบัตรพี่ไม่เฉพาะนั่นนั่นพูดพี่พี่ เอาแล้วบ่เออเออ ไป เหลือสองใบสุดท้ายจังไหนอยู่ นะ ยังก่อน ไปเบิ่งกันนะ
ถ้วยละสิบบาทนั่นก็กินโหลดแก้หนาวพอ
อะ
มันจะกินไหม